สวัสดีครับผม แฟนเพจแฟนคลับ FC สู่คู่สู่คน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 15 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2565 ครับผม มื้อนี้ผมก็ได้นำงัว ไปส่งให้ FC ทาง มหาสารคามเนาะครับเนาะ นี่ครับเป็นงัวแม่ลูกคมนี่แหละครับผม ตัวลูกเพิ่นตัวลูกตัวที่สองนะครับลูกตัวที่สามนี่ครับ ดีบ่ดีแม่เพิ่นท้องนะครับเด้อ ในด้านขาทกขาถอนนี่ ไปเข้าไปละไปเข้าไป ฮะ อ๋อถ่ายรูปเพิ่นก่อนถ่ายรูปเพิ่นก่อนให้กุจุกระจายอยู่หั่นแหละ เอออีสาวนี่ไปแล้วครับบัดนี้ นี่แหละครับตัวลูกสาวเพิ่น
มาลูกมา
แข้งขาใหญ่เป็นใหญ่ครับ ครบเครื่องเรื่องบดๆทั้งแม่ทั้งลูกครับนี่ บ่ผิดหวังครับผม ไปขึ้นไปหาแม่ลูกลาไป เออนั่นน่ะไปง่ายๆตัว นี่กับพิเศษพิเศษ FC ทางสารคามนะครับเด้อ
เดี๋ยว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 อย่าเฝ้าแม่ตีนมันค่ะ ย่านมันหนีบตีนมัน เอาเนื้อเข้ามา
คลิปนี้กับพิเศษ พิเศษพิเศษทาง FC สารคามนะครับเนาะ
เด้อ
อ๋อนั่นแหละครับแม่ลูกคมนี่นะครับเนาะ ก็คือรับประกันให้ขาทกขาถอน หางหมกหางดอกนะครับเด้อ รับประกันให้ FC ทางจังหวัดสารคามนะครับเนาะ
ลูกมันไปเลย
นั่นแหละครับเพจมันไม่ต้องผูกดอก
แต่ว่าแม่แล้วมันโดดคอกดีดีเด้มันโดดคอกดี
นั่นแหละครับตัวแม่เพิ่นที่มีดำคอเขาดำ เป็นงูครบเครื่องเรื่องบดๆทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ งูแม่ลูกคมนี่นะครับเนาะ ดีบ่ดีแม่เพิ่นติดนะครับเด้อนี่ อาจสิสมมาเนาะครับเนาะนั่นแหละครับเมื่อเพิ่นเห็นบ่ครับ ขาทกขาถอนหางหมกหางดอก หอยเพจเพิ่นบ่มีหอยหยิบเด้อครับเด้อเพจเพิ่นดีเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ รับประกันได้ครับผม
โอเคลูกบ่ได้เอาไปหยังอีหลายที่หัน
นี่นะครับเนาะ ดีบ่ดีซื้อสองได้สามนะครับเด้อนั่นนะครับห้อย เมื่อเพิ่นติดดากอยู่เนาะครับเนาะนี่แหละครับ นี่ก็ชัวร์ๆจากฮั้วเฉ่าเย่า รับประกันให้ FC ทั้ง จังหวัดมหาสารคามอีกเทื่อหนึงเนาะครับเนาะว่า รับประกันอย่างแน่รับประกันให้อีกจักเทื่อในเด้อว่าซั่นครับ งัวขึ้นรถแล้วก็รับประกันให้คือเก่าเด้อครับเด้อฮั้วเฉ่าเย่า ขาทกขาถอนหางมกหางดอก รับประกันให้เนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็ได้ นี่นะครับงัวคมนี่นะครับเด้อคุ้มแสนคุ้มครับนี่ ผลครับตัวแม่เพิ่นเป็นงัวออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ มันใหญ่ธรรมดาใหญ่เป็นใหญ่นะครับแม่นี่ เนี่ยครับไปเบิ่งตัวลูกเพิ่นลูกเพิ่นเนื้อหนังหนาดีนะครับเด้อ เงาหางใหญ่ นี่นะครับตัวลูกเพิ่น เงาหางเพิ่นใหญ่เป็นใหญ่นะครับเด้อ นี่ครับตัวแม่เพิ่น ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ทีรี่เพิ่นแหละนะครับเด้อจังหวัดมหาสารคามเพิ่นแหละนะครับเนาะ นี่นะครับ รถฮั้วเฉ่าเย่าที่นำส่งให้ FC นะครับเนาะ มีสองเบอร์นะครับเนาะทบาย เลขทะเบียนรถกับนี่แหละครับผม นี่นะครับเนาะ ฮั้วเฉ่าเย่าอีกเบอร์หนึ่งครับผมสองเบอร์นี่นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ FC ทางจังหวัดมหาสารคาม ที่ให้ไว้ความวางใจกับฮั้วเฉ่าเย่านะครับเนาะ ฮั้วเฉ่าเย่าก็ขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้ซ้ำนี้แหละครับผมในด้านรับประกันก็ตามนี้เลยนะครับเด้อ ขาทกขาถอนหางหมกหางดอก รับประกัน เพจเพิ่นบ่มีหอยหยิบครับผม คลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ